สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung Note 20 Ultra นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพนี่เพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็เช็คทัชสกรีนนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ ที่เห็นเส้นๆเนี่ยมันเป็นคลื่นความถี่ของหน้าจอนะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไป สัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองปากกานะคะ อันนี้ลองปากกานะคะ อันนี้ปากกาใช้ได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุก สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Samsung Note 20 Ultra นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ